สลามอะลัยกุมค่ะ เอาลูกชีสด้วยนะ ไส้กรอกด้วย เอาไส้กรอกด้วย อัสสลามุอะลัยกุมนะคะทุกคน Chansawangs Pattani นะคะ ช่วงยามเย็นนะคะยามเย็นใครที่แบบอยากจะขัดหน้านะคะช่วงนี้มากันได้เลยนะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแบบเยอะมากเลยนะคะ โปรโมชั่นพรีเมียมพรีเมียมทั้งนั้นเลย สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นผงพอกนะคะ ผงพอก ผงพอกสมุนไพรนะคะ หลายคนทักกันเข้ามาว่าก้า ที่กะขันหน้าพอกหน้ากันน่ะมันคืออะไรอ่ะมันเป็นผงพอกนะคะที่จะเป็นตัวปรับสภาพผิวลดสิวเซียนผิวมันนะคะทำให้ผิวเราเนียนใสนะคะอ่านี่ก็จะเป็นแบบน้ำแร่นะคะ น้ำแร่น้ำแร่ของจันทร์สว่างนะคะ ดีมาก นี่ ใครสนใจก็ทักมากันได้นะคะ ผงพอกก็จะร้อยแปดสิบบาทนะคะทุกคนสามารถแบบขัดนะคะขัดได้บริเวณที่เราแบบสิวเซียนเยอะอ่ะ ขัดได้เลยนะคะ จะลดสิวเซียนได้ด้วยลดผิวมันนะคะ ผิวเนียนใส อ่าคู่กับคู่กับน้ำแร่นะคะ อืม สดชื่นมากๆเลย สดชื่นมากๆเลยทุกคนนี่ ร้อยแปดสิบบาทนะคะ สนใจทักกันเข้ามานะคะ นี่สามารถสครับผิว ผิวเนียนนะคะอิ่มน้ำ นี่ ช่วงนี้ทุกคนแบบอยู่ที่บ้านกันอ่ะ เออสครับได้เลยนะ สวยแล้วแม่ <laughs> แม่ก็คือแม่นะคะ แม่ก็ต้องปังนะ ลูกค้าบทสวยสวยทุกคน ตอนนั้นยูว่าก็สวยมากเป๊ะมากหลังจากผัดเซลล์นะ หลังจากผัดเซลล์เป็นไงบ้างอะปลื้มไหม อ่าบอกเลยนะคะว่าแบบ กะเขามีแบบรีวิวใน TikTok ด้วยทุกคน <laughs> จะบอกว่าแบบลูกค้าน่ารักอะ ลงรีวิวเองนะคะ นี่ ไม่มีโฆษณาด้วยซ้ำอ่ะลงรีวิวเองแบบว่า พี่เขาปลื้มอ่ะ ของเขาดีจริงนะคะทุกคนใครที่แบบยังไม่ผัดเซลล์นะ นี่ ซื้อเลยค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ใครที่อยากจะเริ่มการผัดเซลล์นะแล้วก็อยากจะเตรียมพร้อมอยากปรับสภาพผิวโดยที่แบบไม่ต้องไม่ต้องมีอาการเห่อแดงนะ ตัวนี้ ใช้ก่อนเลยนะคะเตรียมพร้อมไปก่อน อ่าเตรียมพร้อมหมายความว่าไม่ต้องไม่ต้องรับอาการเห่อแดงแสบนะคะตัวนี้แบบดีมาก ใน TikTok ที่ได้ต้องดูทุกคนดูอะว่าแบบมีการหลุดลอกเซลล์ที่มันแบบเป็นแผ่นๆนะคะเขาจะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการลงนี่ผงพอกด้วยเพื่อเร่งขุย ขุยขุยสวยมากถ้าเกิดว่าเราเร่งกับผงพอกเออเราเราไปเราไปปะผงพอกช่วงตอนที่มีอาการอ่ะขุยจะสวยมากขุยจะเป็นเกรดเลยอ่ะเพราะว่าเป็นผงพอกจะเป็นตัวดูดตัวดูดเซลล์นะคะตัวดูดเซลล์ให้เซลล์แห้งไว พอเวลาเซลล์ผิวเราที่ตอนที่มีอาการเกิดการเกิดการคลายความร้อนของสมุนไพรนะคะเยอะแล้ว เซลล์ผิวส่วนนั้นอ่ะมันจะเกิดการหลุดล่อนนะคะด้วยกับการด้วยกับการผงพอกนี่แหละจะเป็นตัวที่เหมือนกับเราไปประสานเซลล์อ่ะให้เซลล์มันลอกได้ไวขึ้นนี่ตัวนี้นะคะ เป๊ะมากแต่ว่าเวลาที่ว่าเราเราจะเล่นเซลล์อ่ะเราจะจะเราจะใช้ช่วงตอนมีอาการเราไม่ต้องไปขัดนะอ่าอันนี้มันมีสองแบบสองแบบสองวิสองแบบด้วยกันกับการใช้ผงพอก ผงพอกนี้มันมีสามแบบนะคะอย่างเช่นแรกเลยเริ่มแรกก็คือสามารถขัดหน้าสครับผิวได้ คนที่ไม่ต้องการมีอาการเห่อแดงแสบนะคะเขาจะใช้ผงพอกผสมกับน้ำแล้วก็ขัดบริเวณที่เราต้องการแบบให้เนียนอ่ะอ่าบริเวณให้เนียนอันนี้ก็จะเป็นน้ำน้ำแร่นะคะอืมน้ำแร่ ก็ฉีดระหว่างวันได้น้ำแร่นะ อ่าตัวนี้นะคะก็สามารถสครับผิวได้นี่คือ step แรกของผงพอก ผงพอกมันเป็นแบบทุกอย่างเลยอ่ะ มันขาดไม่ได้อ่ะถ้าเราแบบ ถ้าเราไม่ขัดหน้าสักวันหนึ่งเนี่ยมันมันรู้สึกว่าผิวเราไม่สะอาดอะทุกคนมันจะเป็นผงแป้งมีธนาคารมีไพรมีขมิ้นแบบมันมันครบอะเราไม่ต้องไปเพิ่มอะไรแล้วอะ ตัวนี้อะสามารถสครับบริเวณที่แบบ เราไม่ต้องการให้ผิวเรามันอะถ้าผิวเรามันง่ายสิวจะขึ้นไว อ่าสิวสิวจะขึ้นง่ายถ้าผิวเรามันอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่าต่อมไขมันใต้ผิวอ่ะพอเวลามันผลิตเกินอ่ะไปอ่ะจะทำให้ต่อมไขมันเราขยายรูขุมขนนะอ่ามันจะเกิดการอุดตันนะคะของพวกมลภาวะอะไรง่ายมาก อืมจำเป็นที่จะต้องสครับผิวนะคะหนึ่งวันน่ะต่อหนึ่งรอบสักประมาณยี่สิบนาที ทิ้งไว้เลยอ่ะทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีนะบริเวณจมูกเนี่ยสามารถสครับได้เลย ร้อยแปดสิบบาททุกคนร้อยแปดสิบบาทคุ้มมากนะคะ ขอบอกเลยว่าคุ้มจริงๆหลายคนหลายคนใช้ ใช้ผงพอกคู่กับคู่กับแต้มสิวได้เลยนะแต้มสิวแต้มรอยเด็กไม่แต้มสิวแต้มรอยสตาร์ ส่งส่งให้ฟรีเด้อส่งให้ฟรีนะคะลูกค้า อ่านี่ผงพอกนะคะแล้วก็แล้วก็ถ้าเราจะไม่มีอาการเราก็จะใช้คู่กับเซตนี้เลยนะคะเซตเซตคนที่มีสิวนะคะให้ใช้แต้มสิวร่วมด้วยนะสิวจะแห้งไวนะแล้วก็ถ้าเรามีรอยสิวเราก็จะใช้คู่กับตัวแต้มรอยนะคะ อ่าแต้มรอย มีสองสองสองเป็นเซตเป็นเซตพื้นฐานที่ทุกคนต้องใช้เลยนะคะอ่าถ้ามีรอยสิวนะคะเราก็เราก็เราก็ตบนะคะบริเวณที่เป็นรอยสิวเฉพาะจุดก็ได้นะเนี่ยนะเฉพาะจุดไป นะคะ กะกะยิวาถามว่า ดีที่วันนั้นเปิดใจกับจันทร์สว่างช้าน่ารักมากๆเลยกะ น่ารักมากเลยเพราะว่าการเปิดใจเป็นประตูสำคัญเลยในการในการที่กะนั้นมีกำลังใจอยากจะทำหลายๆอยากจะทำทั้งพอกทั้งมาร์คทั้งครีมทาครีมคือเราผัดเซลล์เนี่ยเราเราเราได้ครบทุกอย่างเลยทั้งรูขุมขนกระชับนะคะรอยสิวที่จางนะแล้วก็รูแล้วก็หลุมสิวอ่ะไปได้ด้วยมันไปพร้อมกันเลยอ่ะอืมมันมันดีเลิศมากใครที่ยังยังแบบ ดูรีวิวก่อนอะไรเนี่ยคือคือศึกษาไปก่อนได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปิดใจแบบไม่มีอาการนั่นคือเดี๋ยวต้องก็แนะนำเซตนี้นะที่ไม่มีอาการก็จะเป็นผงพอกกับแต้มรอยนะอ่าถ้าเป็นเซตที่ไม่มีอาการเท่าไหร่เด็ก คิดคิดหน่อยอ่าเซตที่ไม่มีอาการนะ
เซ็ตที่ไม่มีอาจารย์
อาจจะเป็นผงพอกร้อยแปดสิบบาท กับกับแต้มรอยสามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบ
อ่า
ห้าร้อยเจ็ด
ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทใช่ ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะที่แบบไม่มีอาการมากนะอ่าผงพอกกับแต้มรอยสำหรับคนที่เป็นรอยสิวแต่ถ้าเกิดว่าคนที่มีสิวนะคะก็จะเป็นเซตนี้นะห้าร้อยเท่าไหร่
ห้าร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทนะคะนี่นี่เด็กแต้มสิวงางาผงพอก
อ๋อขอซื้อผงพอก แปดสิบบวกสามเก้าเก้า
เริ่มต้นเพียงแค่หลัก
เจ็ดเก้า
หลักห้าร้อยเองอ่ะหลักร้อยเท่านั้นอ่าไม่ต้องแบบเยอะแยะนะคะ
อืม หลักร้อย ใบสีม่วงเลย
หลายคนอยากเปิดใจแต่เห็นแบบเอออยากจะเริ่มต้นก่อนได้ไหมได้นะจ๊ะ ได้ทักทักมาได้เลยหน้าหน้าหน้ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะคะเราแบบเรามีรีวิวแบบเยอะมากลูกค้าที่ใช้จริงจริงนะคะนี่เหมือนกันกานาดีวาเองก็เป็นแบบลูกค้าที่น่ารักสะก็คือลงรีวิวให้ด้วยลงแบบแต่ละ step ให้เลยอ่ะนี่ในของกะเขาเดี๋ยวจะให้ดูของกะเขาแบบลง ลงรีวิวแบบตอนมีอาการตอนหลุดลอกเซลล์อ่ะทุกคนแบบ คือชัดเจนมากเลยอ่ะของกะ นี่เดี๋ยวเราจะดูดูใน TikTok ของกะนะ อ่า กะกะได้รับไอ้นั้นด้วยนะ gift voucher นะ gift voucher นะนี่ของกะเขานะคะ อ่า นี่นี่นี่อยากจะถามว่าก่อนหน้านี้อ่ะก่อนหน้านี้อ่ะกะ เป็นระดับนี้เลยใช่ไหมรอยสิวเลยใช่ไหมเพราะตอนนั้นอ่ะแต่ต้องแต่ต้องไม่ทันไง ที่จะดูตั้งแต่เริ่มแรกนี่ นี่ของกะเขานะคะ
ไม่อุตส่าห์ทิ้งฉันไป
นี่
ทั้งที
นี่นี่ของกะ
มีปัญญา
อ๋อ
หาได้แค่นี้หรือเธอโทษน่าสงสาร
นี่
ที่เคยบอกว่าฉัน
ชัดเจนมากเลยเพราะอะไรถึงกะเขาปลื้มอ่ะ
ช่วยหาให้ดี
นี่ทุกคน
หน่อยได้ไหมอุตส่าห์ทิ้งฉันไปทั้ง
นี่ แต่การล็อกล็อกอาการได้เยอะได้ดีมากๆอ่ะล็อกอาการได้ดีมาก
ได้แค่นี้หรือเธอโทษน่าสงสาร
ๆดูดู ดูได้นะคะแบบกะเขาลงรีวิวตัวเองด้วยอ่ะ อืม นี่รอยสิวของกะเขา อืม นี่ชัดเจนมากเลยอ่ะ อืมตอนนี้คือตอนนี้คือปังเลยนะคะเจ้าตัวเจ้าตัวเมนเองอ่ะ เจ้าตัวเมนเองนะคะปังเลยรอยสิวที่หน้าผากอ่ะจะบอกว่ายากนะ ยากนะถ้าแบบถ้าใครรู้อ่ะรอยสิวที่หน้าผากเป็นอะไรที่แบบโหกว่าจะได้จางกว่าจะได้ กว่าจะถ้าไม่ได้ทำแบบหลุดลอกเซลล์นั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะเป็นปีก็ยังไม่จางอีก เป็นปีก็ยังไม่จางถ้าเกิดว่าไม่มีการลอกเซลล์แบบลักษณะแบบจันทร์สว่างอ่ะกว่าจะจางมันยากมากเพราะว่าชั้นที่เป็นชั้นผิวแข็งแรงที่สุดก็คือหน้าผากทุกคน หน้าผากเป็นอะไรที่ลงยาก็แล้วอะไรก็แล้วก็คือยาก อืมแต่ถ้าเกิดว่าเราเราเร่งอาการกับการแบบเห่อแดงนะคะลักษณะแบบจันทร์สว่างเนี่ยก็คือเนี่ยปังมาก นี่ นี่ตอนตอนที่ว่ามีอาการนะคะ อ่านี่คือเนี่ยตอนตอนตอนนี้อะค่ะตอนตอนตอนที่ว่าอ่ามีอาการแล้วมันหลุดลอกเซลล์เนี่ยคือส่วนข้างบนเนี่ยไปเยอะมากเลยอะ ไปเยอะก็อยู่ไหมอ่ะกันอยู่อ่ะ อันนี้อยู่อันนี้อยู่ว่าอยู่ไหมตอนนี้อ่านี่จะบอกว่าเจ้าตัวเขาทำรีวิว รีวิวใน TikTok เองเลยนะคะน่ารักมาก จะมีจะมีอีกคนนึงนะคะที่แบบที่ต้องดูนะคะ น้องเขาก็ทำ ลักษณะผัดเซลล์เหมือนกัน อืม ของน้อง อ่า อยู่ไหนแล้ว
แล้วก็เล่นอะไรอีก น้ำเลี้ยงดูแลไหม
อืม ผัดเซลล์หิวจันสว่างนี่จะบอกว่าทุกคนทุกคนลง TikTok อ่ะลงลงรีวิวเองเลยไม่มีหน้ามานะคะของจันสว่างเนี่ยคือเขาปลื้มอ่ะเขาปลื้มกับผลลัพธ์ที่ได้อ่ะ นี่ นี่นี่นะคะ อ่า ชื่ออาวาตีนะราวาตีนะคะ นี่ ผัดเซลล์เหมือนกันของจันสว่างด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือปังมากเลยตอนตอนผัดอ่ะคือ ได้เกล็ดผิวแบบนี้คือโอเคมากเลยนะถ้าได้เกล็ดผิวแบบเล็กๆละเอียดละเอียดเนี่ยคือโอเคเหมือนกันก็คือเกล็ดผิวเนี่ยไม่ได้บ่งบอกว่าอ่าเราจะ เราเราไม่เหมือนเพื่อนไม่ใช่นะคะแต่ละคนเนี่ยจะได้เซลล์ผิวใหม่ ด้วยกับการหลุดลอกเซลล์ไม่เหมือนกันบางคนก็ได้แบบผิวแบบเป็นเกล็ดขุยละเอียดละเอียดบางคนก็ได้เกล็ดแบบเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยอ่ะซึ่งซึ่งจะบอกว่าคนที่แผ่นใหญ่อ่ะส่วนใหญ่แล้วอ่ะส่วนใหญ่แล้วผิวชนิดที่เป็นเกล็ดผิวใหญ่จะลงแบบชนิดแบบพอกสดอ่าพอกสดจะเยอะหรือไม่ก็ไปเร่งเซลล์ช่วงท้ายๆมีอาการเยอะอ่าแต่ถ้าเกิดว่าได้เกล็ดผิวละเอียดน่ะก็คือผิวเราไม่มีปัญหาเยอะนะคะก็คือจะมีการผลัดหมุนเวียนเซลล์ใหม่ได้ได้เรื่อยๆเลยสามารถที่จะผลัดได้ทุกอ่าได้ได้หลายรอบนะคะการผลัดเซลล์แบบจะสว่างเนี่ยเราจะผลัดได้หลายรอบนะกระตุ้นผิวใหม่ได้ตลอดนะคะไม่ได้ทำให้ผิวบางเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นกลไกของธรรมชาติอยู่แล้วนะทุกคนอ่ามันเป็นมันเป็นปกติของธรรมชาติของผิวนะคะในการสร้างเซลล์ใหม่เกิดขึ้นทุกเดือนนะคะยี่สิบแปดวันครั้งหนึ่งในการผลัดยี่สิบแปดวันครั้งหนึ่งแต่พอเวลาผิวเราเกิดเกิดการรับอะไรบ้างรับสารอ่าแบบไปพลาดอ่ะพลาดโดนสารเจ็บช้ำน้ำใจทำกับฉันได้ ถูกไหมเออเครียดไปอีกทำยังไงอ่ะ ต้องมาที่จันทร์สว่างนะเพราะว่าจันทร์สว่างจะเป็นสมุนไพรที่ปลอดภัยมากนะคะปลอดภัยไม่ ไม่มีเคมีควบคุมแน่นอนเพราะว่าเรามี วิทยากรมวิทยาศาสตร์นะคะมารับรองได้นะคะมารับรองด้วยในการผลัดเซลล์แบบจันทร์สว่างจะใช้รากไม้นะคะทุกคนรากไม้ อาอากากายูนะคะภาษาลายูนะคะ <laughs> น้องหัวเราะเลย นี่นี่คือผลลัพธ์ของจันทร์สว่างนะคะที่แบบ เราเห็นกันนะคะจากลูกค้าทุกคน น่ารักมาก น้องผู้ชายนะคะน้องผู้ชายหลายคนเนี่ยมาทำกับกับจันทร์สว่างนะคะ มาทำกับจันทร์สว่างโดยที่ส่วนใหญ่แล้วมีเรื่องภูมิแพ้เข้ามาก็เยอะนะคะ อ่า ใคร อ่าที่ลูกค้าถามพี่คนจังหวัดอะไรครับอ๋อจังหวัดทุกจังหวัดเลย <laughs> ลูกเป็นคนจังหวัดปัตตานีนะคะกับยังก็ยะลาแล้วก็กะก็ทำแบบศูนย์บริการด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะมาเข้าศูนย์ก็มาหาได้นะคะมีศูนย์สาขายะลาอยู่ที่ใกล้วิทยาลัยอาชีวะนะแล้วก็สาขาปัตตานีอยู่ที่เยื้องอาคารอเนกประสงค์นะคะอ่าอาคารอเนกประสงค์ก็ อยู่อยู่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีเลยนี่บิ๊กซีกำลังกำลังจะเปิดแล้วนะคะบิ๊กซีมินินะคะ อ่าใครที่แบบ มาปัตตานีก็มาได้นะคะจะบางปีกอถ้าถ้ายะลาก็สายสิบห้านะคะก็มีถ้าไม่เจอกันก็จะมีน้องๆนะคะน้องน้อง therapist น้องพนักงานนะคะที่จะพูดคุยให้ความให้ข้อมูลเกี่ยวกับการผลัดเซลล์ทุกอย่างเลยนะ นี่น้องน้องกะลงนะคะกะลง กะลงก็เพิ่งผลัดเสร็จนะคะ
ใช่
อ่าก็จะเป็นน้องพนักงานอันนี้ก็จะเป็นเคสที่ภูมิแพ้นะทุกคนนะนี่น้อง อ่า นี่ แต่ แรกเลยนะคะแรกเริ่มนะคะ เป็นเม็ดใหญ่สิวเม็ด สิวเม็ดใหญ่สิวอักเสบนะคะสิวอักเสบเนี่ยจะเป็นสิวที่เกิดจากการหนึ่งเลยเรื่องฮอร์โมนนะคะอ่าถ้าเป็นสิวเม็ดใหญ่เรื่องฮอร์โมนซะส่วนใหญ่นะคะฮอร์โมนฮอร์โมนที่แบบเป็นเอสโตรเจนฮอร์โมนที่ผลิตมากจนเกินไปก่อให้เกิดการอุดตันค้างในรูขุมขนนะคะอ่าแล้วก็มีกลุ่มที่เป็นแบบกินอาหารทะเลไม่ได้กลุ่มภูมิแพ้ดูเวนะคะก็ก็จะเป็นกลุ่มที่แบบ ที่ที่ขึ้นบางทีก็ขึ้นที่เปลือกตาก็มีนะคะเคสที่ที่ได้ต้องทำมาเนี่ยมีขึ้นทั้งเปลือกตาริมที่คอนะคะกรอบหน้ามีหมดเลย อืมโอเคเด็ก เดี๋ยวเสร็จแล้วมีมีอะไรบ้างเนี่ย
ของเรียกอย่างเดียว
กรอบเลือดนะเดี๋ยวจะครอบแก้วอ่ะเรามีครอบแก้วด้วย ของเด็กกี่จุดเอ่ยเด็ก สองจุด เดี๋ยวให้เด็กเขียนชื่อด้วย อันนี้หน้าศูนย์ก็เราก็จะมีแบบการครอบแก้วด้วยนะสำหรับคนที่แบบต้องการต้องการแบบ หมุนเวียนนะคะอ่า หมุนเวียนใต้ผิวเรานะให้สะอาดขึ้นให้มีการให้มีการ ไหลเวียนนะคะไหลเวียนเรื่องสิวลดลดอาการการอักเสบได้ด้วยนะคะอ่าคนที่คนที่อยากจะมาครอบแก้วก็มาได้นะ อ่า เด็กเขียนชื่อด้วยนะอ่า นะคะก็ ก็ สำหรับสำหรับลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ต้องการผงพอกนะคะอ่าผงพอก วันนี้เราจะ ให้ทุกคนทักเลยกดลิงก์โปรไฟล์เลยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไม่ไม่มีค่าส่งนะคะส่งให้ฟรีนะคะ อ่าตัวนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นอ่าเราเรามีการจัดโปรโมชั่นตลอดนะคะอ่าใครที่สนใจก็ทักแชทนะถ้าถ้าเกิดว่าอยากจะให้แบบลดผดเลยนะคะก็แนะนำเป็นตัวสบู่ด้วยเซตเซตสบู่หน่อยเด็ก เซตสบู่เซตพื้นฐาน
Sudah tepian.
อ่าสบู่ นี่นี่นี่สบู่นะคะสบู่สบู่ตอนนี้นะคะเราเรายังได้ราคาลดลดเดิมนะคะ
Lepas itu.
โดโดมาอะไรอ่า เรายังได้ราคาเดิมนะคะร้อยสิบบาทนะอ่าร้อยสิบบาทสนใจก็ทักมาเดี๋ยววิ่งเราเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเมเดี๋ยวเมออโต้นะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือ add ไลน์นะคะ add ไลน์ได้แต่ต้องจันทร์สว่างนะคะ อันนี้เรามีสองกล่องเอ้ยเรามีสองกล่องนะเรามีสองก้อนในหนึ่งกล่องอ่าใครที่สนใจอยากได้ก้อนเดียวก็ก็แบ่งนะคะร้อยสิบบาทนะตัวนี้อืมร้อยสิบบาทนะคะใช้ดีมากนะคะเป็นแบบใครที่แบบชอบแบบแนว herbal น่ะยังไงก็ติดใจนะคะ ยังไงก็ติดใจแน่นอนนะคะคู่กับผงพอกนะ ไม่มีอาการนะคะไม่มีอาการไม่มีอาการหืดแดงนะเป็นเป็นเซตของการปรับสภาพผิวจริงๆไม่อยากจะพูดในว่าว่าว่าผัดเซลล์หมดนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่มของบำรุงก็เยอะกลุ่มของปรับสภาพผิวก็มีนะไม่ใช่ว่าทุกคนมาหาเนี่ยมาปรึกษาผิวก็คือจะเน้นในเรื่องการผัดเซลล์อย่างเดียวนะคะ อืม นะคะก็เรามีกลุ่มทุกหมวดนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีอาการนะคะในกลุ่มของของของผัดเซลล์นะเราก็จะ ให้ใช้เป็นผงเร่งนะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะผงเร่งผงเร่งตัวนี้คือการเร่งรัดการผัดเซลล์นะคะใครที่ต้องการที่จะเร่งอาการเลยให้เห่อแดงแสบเลยก็ทำยังไงอ่ะเร่งเลยค่ะเร่งเลยใช้ผงเร่งเลยกับตัวหยดทิพย์ที่เป็นตัวเร่งอาการอ่ะอ่าอันนี้คือเร่งนะคะตัวเร่งอาการในการผัดเซลล์ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะอ่าแต่ถ้าเกิดว่ากล้าแบบไม่กล้ามีอาการอ่ะอยากจะให้แบบรอยสิวจางลงอ่อนๆได้ไหมก็ได้นะคะก็แต่ว่าจะไม่ฟิกในเรื่องระยะเวลานะถ้าเกิดว่าจะทำอ่อนๆก็จะใช้เป็นแต้มรอยนะคะผงพอกนะคะ กับสบู่นะอ่าแต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะมีน้องคนนึงเนี่ยเป็นสิวนะคะเป็นสิวเราก็จะเราก็จะเน้นในเรื่องแต้มสิวซะส่วนใหญ่นะมีแต้มสิว เนี่ยน้อง
นาทีคอนั้นแห้งแห้งเยอะไหมที่คอ
อ่า
ลามไปถึงที่คอฝั่ง
นี่ก็คือแบบเป็นสิวแล้วก็ที่
ฝั่งฝั่งฝั่งคอตรงนี้
ลามไปถึงคอเลยนะคะ อ่า
แล้วก็ตรงนู้นเลย
ลามไปถึงคอเลย
ไม่มีแล้วเด็กเอียงคอสิอืมไม่มีแล้วมี เดี๋ยวไฟเจล
อืม
ไฟเจลเอาหน่อยไฟเจล
ชัดเจนมากนะคะ
ไฟเจลตัวลดอาการ
Tidak dibakar wak. Tilak nah tu.
อ่าผัดผงเร่งอ่ะ
ผงเร่ง
อ่า
Uh, ยาแต่งสีฟ้า
ยาแต้มสิว
แต้มสิวนะคะน้อง
หมดหรือยังเนี่ย
น้องเน้นในเรื่องแต้มสิวนะคะ
ไม่มีหรอโอเค
แต้มสิวอย่างเดียวเลยจริงๆแบบว่า
แต่ว่าการจากการที่ตัวนั้น ไม่ค่อยมีแล้ว
เน้นในเรื่องแต้มสิวให้บ่อยเพราะว่าแต้มสิวเป็น
ต่อไปมีแล้ว นั่งเดี๋ยว
Ada long kuah juga ya.
ตัวฆ่า เชื้อนะคะ
อ่าแบบ
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ
บอกว่าปีเลย โอเคไหม
นี่ส่งให้ฟรีนะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
พอใจหรือยังพอใจ เพราะว่ากะเราหยุดแล้ว ไม่มีแล้ว
นี่
ไม่มีอะไรนะอันนี้สิวแห้งหมดแล้ว
นี่คือสิวแห้งมากแล้วอ่ะสิวแห้งมากก็เลยจริงๆน้องอยากจะทำต่อนะคะแต่ลูกค้าอยากจะทำต่อแต่เราอ่ะอยากจะให้เน้นในเรื่องในเรื่องเกี่ยวกับการฟื้นฟูผิวไปด้วยนะคะก็เลยจะให้ใช้เป็นไพรเจลนะคะพอเวลาเรามีอาการเห่อแดงแสบเสร็จแล้วเราจะให้ใช้ไพรเจลนะคะในการฟื้นฟูผิวไม่ไม่ให้ไม่ไม่ให้เป็นตัวบำรุงก่อนนะคะกลุ่มของคนที่เป็นสิวอ่ะเราจะไม่ให้ตัวบำรุงนะคะจะให้ใช้เป็นตัวเป็นตัวไพรเจลนะคะนี่ทุกคนเด็กไพรเจลใส่ เป็นไพรเจลนะคะ กลุ่มกลุ่มของคนผัดเสกกลุ่มกลุ่มของคนที่จะฟื้นฟูผิวให้ใช้ไพรเจลนะคะเป็นตัวสร้างเซลล์ให้แข็งแรงขึ้นโดยนี้สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะอ่าก็จะให้น้องใช้ตัวนี้เพราะว่าไม่มีอะไรแล้วตอนนี้คือเกลี้ยงมากนะคะแบบสิวแห้งหมดเลยทั้งๆที่แบบเป็นสิวเม็ดใหญ่เลยอ่ะเออเป็นสิวอักเสบจริงๆนะคะ เยอะมากรีวิวแน่นนะคะ รีวิวแน่น หมดนะคะกับค่าใช้จ่ายที่
ดูนะคะประวัติการรักษา
ที่น้องมานะคะหมดค่าใช้จ่ายอยู่เพียงแค่ห้าพันเท่านั้นอ่าเกลี้ยงเลยนะห้าพันเท่านั้นห้าพันกว่าๆนะคะ
ว่าไปเท่าไหร่นะคะกับจันทร์สว่าง หนึ่งร้อยหกห้าบาทหยอด
อืมอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของลูกค้านะคะเวลาเรา
ใครเข้าใจว่า
เวลาเรารักษาเราก็จะมีฐานข้อมูลให้ดูด้วยว่าอ๋อ เราหมดไปเท่าไหร่กับการรักษาเราก็จะได้ เราก็จะได้แบบโอ้สบายใจเนาะเออได้ รู้ว่าเราหมดในเรทนี้ไม่ได้เยอะมาก
นะเนี่ย
ยังไม่เกินหมื่นนะคะไม่จำเป็นต้องลงคอร์สนะ เพราะเลยต้องก็ไม่ได้เน้นในการในเรื่องลงคอร์สนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะก็ทักแชทนะคะทักแชทกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะเดี๋ยวไว้จะมาไลฟ์บ่อยๆนะโอเคนะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามของอ่าของแต่ต้องจันทร์สว่างนะคะ